เฮ้ย
เฮ้ย
มีคนนี่ได้ยินเสียงนั่งข้างบน
คนนี้ ได้ยินเสียงนั่งข้างบน
ตึกพี่
บนไหนพี่
ตึกพี่
ดูอยู่พี่
ตามหน่อยมันนิ่งอยู่ขอคนเดียว
ตามหน่อยมันนิ่งอยู่ขอคนเดียว
ได้ได้
ได้ยินบนห้องนี้เลย
ได้ยินบนห้องนี้เลย
ผมวัดเวลวัด
พยาเทนรุงเซนยี่สิบสตาร์แตงฟอสตาร์ครับขอบคุณสำหรับดาว
พี่เก่ง พี่เก่ง เอ็ดพี่เก่งใจเย็น
เฮ้ยโอเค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 
นะครับหวัดดีครับพี่ชาย
เขาบอกพี่เก่ง
คนใจเย็น โอเคโอเคโอเคอุ่นอุ่นฮัลโหลได้ยินปะ
จะ ไม่ยิงไม่ยิง
ก็ไม่ยิง
อุ่น
ไม่ยิงฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลไออุ่น ไออุ่นได้ยินปะเนี่ยอุ่น
ฮัลโหล
ฮัลโหลอุ่น
โอ้
ผู้เป็นเขาบอกใจเย็นผมก็เลยไม่ใจเย็น
เออ เฮ้ยไอตัวข้างนอกอะเอาแม่งดิ เฮ้ยสรุปจะเอาใช่ปะวะ
จะเอาใช่ปะวะ
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ได้ได้ได้
อุ้ยโหดึงได้ข้างบน
อุ้ยโหดึงได้ข้างบน
ขึ้นมาข้างบนสุดเลย
ขึ้นมาข้างบนสุดเลย
น็อกอีกแล้ว
น้องอีกแล้ว
จากบันไดที เบอร์สี่ทิ้งยาให้หน่อยดิ
สี่ทิ้งยา
ได้ได้
ลงโดดลงไปเล่นเลย
ลงโดดลงไปเล่น
โอ้ยของจริงว่ะของจริงว่ะ
โอ้ยของจริงว่ะ ของจริงว่ะ
แป๊บนึงนะน้อง
แป๊บนึงนะน้อง
มันอยู่ข้างในเหรอ
มันอยู่ข้างในเหรอ
ฮัลโหลไอ้อุ่นอยู่ไหนอ่ะ
เกือบทำไม่
โหลไอ้อุ่นอยู่ไหนอ่ะอันนี้คนละตี้กับอุ่นใช่ปะ
อันนี้คนละตี้กับอุ่นใช่ปะ
น่าจะใช่เลย
เก่งอย่าฆ่าอุ่นเออไม่ได้ฆ่าแล้วอุ่นอยู่ไหน
เก่งอย่าฆ่าอุ่นเออไม่ได้ฆ่าแล้วอุ่นอยู่ไหน
แสดงว่าคนละตี้
เวลมอสเวลมอส
แสดงว่าคนละตี้
ไอ้นี่น่าจะตีรถ
ก็ไม่รู้เนี่ยแล้วตอนแรกเป็น
ก็ไม่รู้เนี่ยตอน
คนละตี้
เป็นพี่อุ่นที่นั่งที่นั่ง
คนละตี้อุใช่อุ่นยังไม่ตายอุ่นวิ่งหนีไปแล้วนั่นไง
ใช่อุ่นยังไม่ตายอุ่นวิ่งหนีไปแล้วนั่นไง
พี่อ่อนพี่อ่อน
ใช่
<laughs> ไออุ่นอยู่หน้า
อยู่หน้า
อุ้ยมีคนยิงพี่บนเขา
ฮัลโหลพี่
ฮัลโหลไอ้อุ่น
ฮัลโหลไอ้
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
เกือบแล้ว
แกแก
ลูกเพจพี่ทั้งนั้น
เกือบละเกือบละ
เห็นที่ทั้งนั้น
โอ้โหถ่ายวงพี่ถ่ายวง
โอเคมาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวเหรอ
ก็ขอไปเก็บของใช่ใช่
เฮ้ยข้างบนมี
ข้างบนมี
มีของเหลือปะเนี่ยอุ่นไปเก็บของก่อน
น็อกน็อก ไปเก็บเลยไปเก็บเลย
เลย
ไปเลย
ข้างบนน็อกละ
น็อกละ
เฮ้ยใครใครเคาะไปเม็ดหนึ่งเด็กอะ
ใครใครเคาะไปเม็ดหนึ่งเลยแก
ใช่ปะ
ใช่ปะ
โอเค
เมื่อกี้ตัวข้างบนมีคนเคาะโดนเม็ดหนึ่งปะ
เมื่อกี้ตัวข้างบนมีคนเคาะโดนเม็ดหนึ่งปะ
น่าจะใช่เพื่อนหรือเปล่า
เพราะผมมันเม็ดเดียวน็อกเลย
เพราะว่าผมมัน
อยู่นี่พี่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะไปเอา
โคตรเจ็บ ยิงได้ป่ะพี่
อีกปะ
Watch out!
ยาเอายาแป๊บ
ยาเอายาแป๊บ หมด
เฮ้ยโหดเกิน
เฮ้ยโหดเกิน
ไหนวะ
ไหนวะ
เนี่ยคือรถเนี่ย ซ้าย
Marked a vehicle. Enemies ahead!
เฮ้ยนั่นไงคน
เฮ้ยนั่นไงคน
คนไม่อยู่
เหี้ยเราแม่งสุดว่ะ
เหี้ยเราแม่งสุดว่ะ
ลงวัดอย่างนี้กันเลยเหรอวะ
ลงวัดอย่างนี้กันเลยเหรอวะ
อยากเตือนละ
<laughs> โอ้การเล่นหลายๆคนมันสนุก
การเล่นหลายๆคนมันสนุกนี้เอง
พี่ก็ไปโดนลมอยู่ตั้ง
เจือด
พี่ก็ไปโดนลุมอยู่ตั้งนาน
นาน
เจือดจัดเลย ยังน็อกอยู่ป่ะพี่
น็อกน็อกเหลือตัวเดียวปล่อยมันเถอะ
น็อกน็อกเหลือตัวเดียวปล่อยมาเถอะ
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยเจอแล้ว
ตัวไหนพี่
เนี่ยอยู่หน้าพี่เลย
เนี่ยอยู่หน้า
เนียนจัด
เดินมาเลย
มันเพิ่งเดินมาเลย
เดินสูงสี่เนี่ย
ไม่ไหวหรอก
มีมีรถ
ไม่ไหวแล้ว
Marked a location.
นะพี่ รถมาถม มีคนมีคนพี่รถตู้
Watch out!
เอาซัดดิครับ
อ้าวตัดติครับ
มาพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ขับรถฉีกไปทางซ้ายเลยขับรถไปเลยขับรถไปเลยสองคนอะ
เฮ้ยขับรถฉีกไปทางซ้ายเลยขับรถไปเลยขับรถไปเลยสองคนอะ
ไปเลย
ไปทางซ้ายไปทางซ้าย
ไปทางซ้ายไปทางซ้าย
ไปจอดใต้เนินอะ
ไปจอดใต้
ได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเกินเบอร์หนึ่ง
ยิง ไอ้เชี่ยอะไรวะทีม
เชี่ย
ยิงบนรถ
กูแม่งโหด
อะไรวะ
เลยอ่ะ
วะ
ที่กูแย่งโหดวะ
ลองเอาเกี่ยวหน้าผมจะเข้าทันนะครับจัดไป
เราว่าเกี่ยวหน้าผมจะเข้า
ในบ้านนะโคตรเจ็บ
Marked a location.
บ้านหลังไหน
อุ๊ย อยู่นี่เลย
Marked a location.
แล้วก็ หลังรถ
Watch out!
น็อกน็อกหลังรถน็อก
น็อกหลังรถน็อก
เดี๋ยวบ้าน
Marked a location.
เดี๋ยวว่า
อยู่ในบ้าน
บ้านน็อกบ้านน็อกเหลือตัวท้าย
บ้านน็อกบ้านน็อกตัวท้าย
แล้วก็หลังหลังหลังคาตัวหนึ่งหลังคา
ท่าไหนวะ
หลังคาหลังคา
Watch out!
หนึ่งครับคุณขอดึงยาแบบ
นี่เลยพี่
มันเจ็บมันเจ็บเอาดิ
มันเจ็บ
ตัวเดียวเหลือตัวเดียวเราต้องรีบปิดเดี๋ยวชุบเพื่อนไม่ทัน
ตัวเดียวเหลือตัวเดียวเราต้องรีบปิดเดี๋ยวขึ้นไม่ทัน
ที่ดึงยา
ที่หนึ่งยา
หลังคาได้เลย
มันนอนมันนอนว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
อยู่อยู่นี่แล้วพี่
Watch out!
รถยัง
Watch out!
โอ้โห เว้ยเลยเลย
อุ้ย
สวย ไปไปแม่งแม่ง
เพี่ต้องชุบเบอร์ไหนก่อนวะ
เชี่ยต้องชุบเบอร์ไหนก่อนวะ
เบอร์หนึ่งไม่รอดเลยเอื้อผมอ้า
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
โอ้
หือเกือบตาย เบอร์หนึ่ง
โหเพื่อนตาย
เดี๋ยวเบอร์หนึ่งเลย
โอ้เพื่อนตาย มาหนึ่ง
วัดสุดเลยพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วซ้ายเห็นปะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วซ้ายเห็นปะ
เฮ้ย
อุ้ย
โห
โอ้ ไม่โดน
ข้างหน้ามี
Enemies ahead!
งาน
เข่าได้นะ
ขึ้นเขาได้นะ
น่าจะยิงฟรีหมดเลย
น่าจะยิงฟรีหมดเลย
คือ หัวแตก อุ้ยหลังเลย
เวลามันเวลามันฟังแล้ว
ฟังแล้ว
ไม่ใช่ มันบั๊กมันบั๊ก
เรายิงมันไม่โดนมันยิงเราโดน
เวลามันนั่ง เวลามันนั่งอ่ะมันนั่งอ่ะ
นั่งอ่ะ
ต้องรอมันยืน
ต้องรอมันยืน
ค้างอะไรวะเนี่ย
เรียกกูค้างอะไรวะเนี่ย
โหโห ทำไมกูยิงมันไม่ได้วะ
ทำไมกูยิงไม่ได้วะ
จัดเองเนาะ
มันยิงเราได้
พี่จัดเองน้อง
ยิงเราได้
ยิงได้
มาคาคา
มัน
เนาะ
คาลงมา
ยิงได้น้อง
คาลงมา ข่าวนู้นยังอยู่นะพี่
น่าจะอยู่ตรงนั้น
น่าจะอยู่ตรงนั้นสามสี่ตัวแล้วมั้ง
แล้วมั้ง ที่รถใครวะมันจอด
เฮ้ยรถใครวะมันจอดเนี้ย เฮ้ยยังมีคนยิงกันอยู่เลย
ติดเฉยเฉย
แล้วมันยิงกันตรงนู้นแน่เลย
เฮ้ยมันยิงกันตรงนู้นแน่เลย
ตรงนู้นแล้วแหละ
น่าจะเหลือแค่ตรงนู้นแล้วล่ะ
เสียงปืนมันไม่มีละ
เสียงปืนมันไม่มีละ
ต้องหนาวกว่าพี่แม่งติดเฉยเลย
ต้องหนาวกว่าพี่แม่งติด
แม่งบั๊ก
แม่งบัก
หืม
ผมต้องการมัน
ผมต้องการมัน
กำกำ กำเนิดเน็ต
กำเนิด
มันบั๊กมันบั๊ก
นี่นี่อยู่นี่เลยเขานี่เลยกำลังขับบักกี้ลง
แจ้งจะแจ้งตำแหน่งอะไร
แจ้งจะแจ้งตำแหน่งอะไรพี่ชิดฮะ
ได้ได้พี่อยู่ตรงนี้พี่ มันขับบักกี้ลงพี่ เอานี่เลยพี่
ยิงได้ป่ะถ้ามันมายิง
เจ๋งเจ๋งไม่ยิง
ยิงได้ป่ะถ้ามันมายิงพี่อ่ะ
ได้ครับดูดูพี่
ก็ติดแล้วเนี่ย ผมต้องนับต้องนับตัวเอง ไม่งั้นเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
ดึงได้ปะนะเพื่อน
ได้ครับได้ครับ
เก่งใจเย็นนะพี่
อ่า
อืม
อูทันมั้น่ะ
นะครับนะครับ
เลือดไหลเป็นน้ำเลยอะ
น็อกบ่อยบ่อย
อุ้ย
คนเดียวเหรอวะ
มีตัวเดียวเหรอวะ
เห็นสองแล้วพี่ หรืออาจจะสามเลย
เออน่าจะสาม
เออน่าจะสาม
เออ อยู่ไหน
อยู่ไหน
เปล่าครับเปล่าครับไม่รู้ ลองขอดูขอดู ดูผิดดูผิด
โตโต้เซนเจ็ดสิบห้า star Thanks for star ครับขอบคุณสำหรับดาวนะครับ
ไหนวะ
ไหนวะ
ซูบาชัยแมนปูเอ็นเซนเก้าสิบเก้า star Thanks for star ครับขอบคุณสำหรับดาวนะครับ
มันเนียนนะ นั่งนิ่งเลยอะ ข้างล่างพี่ ไม่ได้ตายเลย
หาตั้งนาน
หาตั้งนาน
เอออยู่นี่คนหน้ากู
เอออยู่นี่คนอยู่หน้ากู
ตัวไหนพี่
Marked a location.
สามยิงฟรีไม่ต้องโดดออกมาเอา
เบอร์สามยิงฟรีไม่ต้องโดดออกมาเอากำ
ตกไปแล้วพี่
สามยิงฟรีเลย
เบอร์สามยิงฟรีเลย
อัพอัพ ไหลไหล
โคบได้พี่ตรงผม อยู่นี่เลย พี่
Watch out!
สวย
สวย
เฮ้ย damage โคตรสวย
เฮ้ย damage โคตรสวย
<laughs> ผมยิงอยู่สี่ตัว
teamwork teamwork
เฮ้ย teamwork teamwork